ทักษะในเรื่องการสื่อสาร นะมันเยอะนะทักษะในเรื่องของการสื่อสารทักษะเรื่องของการ มาออกหน้ากล้อง เรื่องบุคลิกภาพภาษากาย ภาษาพูด ฝึกทั้งนั้นเลยนะฝึกทั้งนั้นเลยนะช่วง0 ถึง 1,000 อ่ะนี่ฮะ ทำไม0 ถึง 1,000 TikTok ถึงให้เรา ต้องมาฝึกปรือ นะ ฝึกในการทักทายผู้คน มีปฏิสัมพันธ์เนาะเนี่ยเป็นการสื่อสารที่คุณประเสริฐเนี่ยสวัสดีคุณประเสริฐคุณรัสเนี่ย ท่านไหนเข้ามาทักทายผู้จัดได้นะฮะนี่ครับ ช่วงสองเป็นช่วงที่ พิสูจน์ความอดทนอดกลั้น และอดทนรอคอยว่าคุณจะ ยืนกรานไหมยืนกรานให้มันทะลุ 10,000 ไปได้ก่อน นะ <laughs> เอาไหม ตอนนี้หลายๆท่านคงอยู่ประมาณช่วงระหว่าง 1,000 ถึง 10,000 ใช่ไหมฮะ เป็นช่วงที่สองนะ เพราะว่า ท่านผ่านช่วงแรกเรื่องของการออกคลิปได้แล้วใช่ไหมฮะ0 ถึง 1,000 นี้เป็นช่วงที่การต้องฝึกทำคลิปให้ เก่งให้เจ๋งอะทำคลิปให้เก่งให้การถ่ายรูปการอะไรทุกอย่างท่านต้องเก่งตรงนั้นมาก่อนนะ พอมาช่วงสองท่านก็มีการไลฟ์สดเพิ่มทักษะในการไลฟ์สดเพิ่มมาอีกทีนึงแล้วทั้งคลิปทั้งไลฟ์สดท่านไม่อยู่ช่วงสองท่านจะแกร่งเลยมันจะทำงานแบบประสานงานกันเลย นะคลิปท่านก็เก่งไลฟ์สดท่านก็ฝึกในช่วงสอนที่เก่งด้วยมันก็เลยผสมกัน มันต้องไปอย่างนี้ เวลาเรา ใจร้อนเรากระโดดข้ามขั้นคำตอนไป มันจะเหมือนผมนะผมกระโดดข้ามมาช่วงสอนผมก็เอาแบบมันก็เลยการฝึกปรือมันก็เลยเหมือนเราฝึกทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย นะฝึกสองอย่างพร้อมกัน ปรากฏว่าเราก็เลย ไม่ได้ขยันออกคลิปไง คลิปสดเราก็ค่อยน้อยลง เมื่อท่านเก่งเรื่องช่วงที่หนึ่ง ท่านเก่งเรื่องช่วงที่สองได้แล้ว ท่านเก่งเรื่องการสร้างธุรกิจช่วงที่สามได้แล้ว สามช่วงนะ สำเร็จ ตอนนี้แหละ โอกาสที่ท่านจะถ่ายทอดได้แล้ว ท่านสามารถจะสร้างสาขาเพิ่มได้เลย เป็นตัวแทนตัวตายท่านเลย ตัวแทนตัวตายท่านได้เลย ท่านไม่ต้องมาออกมาทำคนเดียวท่านสามารถสร้างทีมได้เลยทีนี้ เพราะไงฮะ ถ้าเกิดเราทำนี้ไป ถามว่าเราจะหยุดเมื่อไหร่ล่ะ เดี๋ยวก็อายุตอนนี้ก็จะ60แล้ว เดี๋ยวอีก10ปีก็จะ70แล้ว อีก20ปีก็จะ80เราจะเป็นอย่างนี้เหรอไม่ได้นะเราอาจจะทำไปสัก 3-5 ปีพอแล้วเราเอาความรู้เรา เรื่องช่วงที่1ช่วงที่2ช่วงที่3ออกไปสอนถ่ายทอด ในการเฮ้ยทำคลิปยังไงช่วง2ออกไลฟ์สดทำไง ช่วง3คือการสร้างธุรกิจยังไงออกไปสอน